ต่อไปนี้จะเป็นการประกวดธิดาเงาะโรงแรม
เฮ้ย
โรงเรียนหมายเลข1คุณ MadamPam
สวัสดีค่ะ
หมายเลข2
ยังไม่ได้ประกาศยังไม่ได้ประกาศตัวดิฉันวิลพัฒน์ศรีสกุลเมคีชื่อเล่นน้องแพมชื่อเดิมชื่อว่าอีทอมมาไกลจากอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะขอฝากตัวฝากใจพร้อมหอยใหญ่ๆเงาะแดงๆเงาะโรงแรมถูกถูกอร่อยอร่อยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ รายงานตัวยาวไปไหนก็ถามแต่ชื่อนามสกุลมึงก็พอแล้ว วันนี้เราจะมาเล่าถึงประสบการณ์การเป็นนางงามเดินสายของ MadamPam มาก่อนซึ่งหลายคนบอกว่า MadamPam คะเมื่อก่อน MadamPam สวยมากเลยค่ะตอนนี้กูไม่สวยใช่ไหมถ้าไม่สวยเนี่ยเขาไม่มีผัวกันหรอกนะคะเราจะมาในธีมของธิดาชาวสวน MadamPam เนี่ยเป็นสาวสุราษฎร์สาวสุราษฎร์เรื่องชื่อเรื่องอะไรคะเงาะโรงเรียนค่ะดังนั้นเราจะมาแต่งหน้ากันในธีมของธิดาเงาะโรงเรียน กฎกติกาของการแต่งหน้าหนึ่งคือคุณต้องใส่ชุดผ้าไหมเท่านั้นแขนกระบอกคอตั้งชุดไทยหวานๆมึงต้องรวยมากเพราะอะไรคะเครื่องประดับแน่นเวอร์ธิดาชาวสวนจริงๆมันต้องแบกจอบแบกเสียมไหมล่ะถ้าถูกนะ <laughs> อย่างหน้าใสหน้าขาวเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์คิมโบรรี่นะคะหลังจากที่เอามารีวิวในรอบที่แล้วเนี่ยหลายคนก็บอกว่า MadamPam คะหาซื้อไม่ได้เลยค่ะ ทีผู้ชายเนี่ยหาเก่งกันนักๆทีผลิตภัณฑ์ดีๆเนี่ยหาซื้อได้ไหมไม่ได้ดูนะคะสีเนี่ยเหมือนน้ำอสุจิเลยนะคะขาวขุ่นทาลงบนใบหน้าฝ้ากระก็จะจางลงนะคะทาทั้งตอนเช้าและก่อนนอนเลยนะคะช่วงนี้เนี่ยห่างโบท็อกไงมาพูดถึงนางงามต้องอะไรคะต้องสวยต้องขาวต้องผอมถ้าเกิดว่าอ้วนแล้วเขารอบเขาเรียกว่านางงามผีผลักค่ะคนสวยอยู่บนเวทีคนไม่สวยไปไหนคะไปโรงพยาบาล แมวกูเริ่มแล้ว <laughs> นางงามก็ต้องขาวก็ต้องสวยคิ้วก็ต้องบางสมัยนั้นเนี่ย MadamPam เนี่ยคือตัวเต็งเลยเพราะว่าอะไรคะคนสวยไม่ค่อยมีสมัยนั้นแล้วเราก็มาแบบหน้าสดหน้าธรรมชาติแต่ถามว่าอยู่บนเวทีเป็นผีไหมถูกเป็นผี <laughs> ปกติเนี่ยเขาจะใช้ cover mark นะเบอร์01ต้องขาวๆนะน้องนะวันนี้เนี่ยเราใช้จีโน่แมคเครการจะประกวดนางงามเนี่ยห้ามใส่เงาเงามากการอยู่บนเวทีเนี่ยแสงมันจะกระทบทำให้หน้าเรายิ่งเงายิ่งโป๊ะนะคะแล้วเมื่อกี้เนี่ยที่ติดสกอตเทปตา2ชั้นเนี่ยตัวนี้คือดีมากดันหนังตาคือเลิศมากใครหนังตาตกหนังตาย้อยหนังยานใช้ไม่ได้ค่ะ <laughs> ใช้ได้แค่เฉพาะดวงตาธรรมดาเนี่ยเขาต้องรองพื้นเป็นสีขาวเลยนะนางงามอะเพราะว่าอยู่บนเวทีเนี่ยแสงสีทำให้ผีกลายเป็นคนได้อีกนะคะแต่งหน้าต้องเข้มไว้ก่อนธิดาชาวสวนที่ไหนคะตัวเป็นสีเทาค่ะถ่ายรูปมาออร่ามากค่ะ ซิดไม่เห็นเส้นเลือดไม่เห็นอะไรเลยนะคะ <laughs> นี่คือพับรุ่นกลม อันนี้คือรุ่นวงรีนะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยซื้อมาเนี่ยจะเป็นสีอย่างนี้ พอใช้ไปใช้มาก็เริ่มชิบหายเป็นสีนี้นะคะ MadamPam คะซื้อพับอาจารย์ฟูกไปแล้วค่ะ ของ MadamPam เนี่ยทำไมเป็นสีน้ำตาลคะยังไม่ได้ซักนะคะ อันนี้คือของใหม่นะคะ เฮ้ย รอบก่อนเนี่ยซื้อมาอันใหญ่กว่านี้นะคะทำไมมันอันเล็กลงคะ ยิ่งใช้ยิ่งย้วยนะน้องนะ <laughs> มีทั้งลูกกลมแล้วก็ลูกไข่นะคะ ยิ่งถมมันก็ต้องยิ่งเนียน เราต้องหนานิดนึงโดยการใช้คอนซีลเลอร์ชนิดครีมนะคะ วันนี้เราแนะนำว่าให้ใช้ของอาจารย์ปิงปอง กรรมการเนี่ยจะเป็นผู้ชาย หรือเมียสสเมียรัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ย เวลาประกวดเนี่ย MadamPam ก็จะแบบว่าประกวดอยู่ในแถวสุราษฎร์กวาดหมดนะคะ กวาดอะไรคะ อ๋อกวาดขยะหลังตกรอบค่ะ <laughs> การประกวดเนี่ยทุกคนจะต้องมีชุดประจำตัวเขาเรียกว่าชุดหมานมงนะน้องนะ ชุดหมานมงคืออะไร ชุดที่ใส่แล้วสวย ใส่แล้วจึ้งประกวด10เวทีก็ใส่ชุดนั้นเนี่ย10เวทีเลยนะคะตอนกลางคืนเนี่ยสวยยิ่งโบกยิ่งสวยขาวมากแต่ถามว่าคุณวิทย์เกลียดไหมเกลียดมากเพราะอะไรก็อาบน้ำที่ห้องน้ำสกปรก3วันถึงจะล้างออก ไม่ได้ขาวแต่หน้านะจ๊ะขาวทั้งตัว <laughs> และสมัยก่อนเนี่ยใครมีซิลิโคนบนหน้าเยอะถือว่าชนะ เราจะต้องแน่นไว้ก่อน แล้วพี่เลี้ยงนางงามเนี่ยจะพกอะไรคะชูอุนิมูระสีชมพูค่ะ หรือ Cover Mark สีเหลืองเท่านั้นนางงามเนี่ยราคาเบาหน่อยเนี่ยก็จะใช้ดานอตกระปุกละ60ซื้อที่ร้านกันเองที่สุราษฎร์สมัยก่อนนะคะ แม่ค้าก็จะหยิงๆบ้างเหวี่ยงๆบ้างอะไรอย่างนี้เพราะเห็นเราเป็นเด็กไงหัวโปกกะโหลกกะลายังไม่สวยยังไม่เป๊ะยังไม่ปังเพราะตอนนั้นยังเป็นกระเทยลูกเจี๊ยบซื้อกิฟเนี่ยซื้อทีเป็นกิโลเพราะเรารับจ้างแต่งหน้าด้วยไงสมัยก่อนนะแต่งหน้า300 500กีฬาส่งกีฬาสีผมได้ถมไปเลยค่ะถมจะหมดยางอายเป็นใบหน้านี้เดี๋ยวเขาเดิมไหม จานดาวเทียมชัด แปรงขนมวยช้างแมมมอสนะคะ ยิ่งสวยก็ต้องยิ่งใช้นะคะ เพราะเป็นขนสัตว์แท้เป็นขนขโมยช้างแมมมอสหายากหาไม่ได้เลยนะคะ สมัยก่อนเนี่ย MadamPam ใส่ส้นสูงประกวดหรือเปล่าคะคือแบบว่าเมื่อก่อนเนี่ยตัวเล็กๆก็ได้160ก็คือได้เป็นนางงามแล้วสมัยนี้มันต้อง170 up shading เล็กน้อยถามว่า MadamPam ชุดสีประจำตัวคืออะไรคะชุดหมานมงเนี่ยสีบานเย็นเท่านั้นเล็บกูก็ต้องต่อยาวแล้วก็เป็นสีบานเย็นเท่านั้นถ้าไม่สีบานเย็นเนี่ยไม่ชนะขึ้นมากสวยมากจนปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังชอบใส่สีชุดสีบานเย็นนะเป็นคนเกิดวันอาทิตย์ชุดหมานมงพี่เลี้ยงก็จัดให้ค่ะพี่เบิ้มนะคะตอนนั้นไปประกวดที่นาสงนาสารเนี่ยคือฮามากตรงไหนรู้ไหมคะอยากตีฟาร่าเหมือนชาวบ้านเขาเธอคอยาวเปิดคอแล้วเดี๋ยวโป๊ะเดี๋ยวไม่สวยตอนนั้นน้ำหนักแค่55โลนะคะแต่ตอนนี้ทำไมอะ80โลแล้วค่ะ <laughs> พี่เบิ้มก็ตีฟาร่าให้ค่ะเวทีนี้เนี่ยเป็นเวทีตำนานมากนาสารค่ะมีการเปิดกีโชว์กรรมการหน้าเวทีเมื่อตกรอบด้วยถามว่าเพราะอะไรเพราะนางน้อยใจว่าเนี่ยทำไมนางถึงไม่เข้า10คนสุดท้ายพี่เลี้ยงนางก็ส่งนะคะนางมาไกลจากเกาะสมุยค่ะเป็นธิดาเงาะนาสารนะเราก็จะใช้ไฮไลท์นะคะที่เป็นสีแบบว่าสว่างนิดนึงไฮไลท์สีขาวอยู่บ้านเก่านะคะเรายังไม่กลับบ้านเก่านะคะ <laughs> ปัดไปนะคะเป็นไฟรถจี๊ปค่ะกระเทยก็จะเรียกว่ารุ่นไฟรถจี๊ปตาสว่างหน้านี่ต้องลอยเด่นเป็นสง่านะคะลอยมาแต่หัวมันกับปีกระสือ อีแพมค่ะแหกหอยจากกรุงเทพไปสุราษฎร์แล้วนั่งรถไฟฟรีไปที่นาสารค่าตัวเนี่ยได้เท่าไหร่ถ้าตกรอบเนี่ยคือมึงไม่ได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าได้ที่1เนี่ยได้เท่าไหร่ 6,000 แบ่งคนละ 3,000 กับพี่เบิ้มซึ่งเวทีนั้นเนี่ยเฉลยเลยแล้วกันเวทีนั้นเนี่ยอีแพมได้ที่1พี่เบิ้มแต่งหน้าสวยแต่คุณวิทย์ไม่ปลื้มคุณวิทย์บอกคิ้วบางไปหน้าไม่สวยติทุกสิ่งอย่างจ้าผัวกูนี่ติเก่งถามว่าติเสร็จแล้วทำไมแต่งหน้าได้ไหมไม่ได้กูแต่งเองค่ะแล้วพี่เบิ้มก็ทำผมไปวันนั้นตีฟาร่าได้วิกผมแท้มาค่ะซึ่งผมอีแพมก็หนาอยู่แล้วนะคะพี่เบิ้มบอกเดี๋ยวมันย้วยเอาใส่ครอบครึ่งหัวเอาตีฟาร่าใส่สะโพกแน่นบึก <laughs> ชุดนั้นเนี่ยพี่เบิ้มเนี่ยบอกว่าเป็นชุดที่เข้ารอบประกวดนางงามรอบ10คนสุดท้ายของทิฟฟานี่จำคนใส่ไม่ได้อะไรนะแพ้ภัยเพื่อนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนามสกุลเนี่ยแต่ชุดเนี่ยของพี่ก๋วยเตี๋ยวพี่เบิ้มเขาบอกให้ไปเอาแหกเปียวถึงบางแคถามบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่สวนสยามค่ะนั่งรถเมล์ไปรถไฟฟ้าโอ้ต่อหลายรอบ ก็ไป <laughs> ไปไหมไป <laughs> ไปเอาชุดเสร็จก็ขอบคุณพี่เขาเพราะว่าเราไม่มีชุดประกวดเป็นชุดสีชมพูหวานมากแล้วเป็นเวทีแรกๆที่ MadamPam เนี่ยได้ตำแหน่งแล้วการประกวดในครั้งนี้กูตีฟาร่าไปอย่างสวยแล้วอะลองชุดและเป๊ะและสวยและอะใส่ได้จบสรุปไปถึงหน้าเวทีค่ะถ้าเป็นนางงามเนี่ยเราก็ต้องไปสวัสดีกรรมการสวัสดีค่ะท่านกรรมการสวัสดีให้กรรมการดูตัวใกล้ๆว่าสวยจริงบางเวทีนี่ใส่รองเท้า10 นิ้วเดินลงบันได <laughs> ล้มคอหักตายอยู่หน้าเวทีคืออยู่บนเวทีเนี่ยยิ่งสูงคือยิ่งสวยความโป๊ะเป็นศูนย์ <laughs> ปลอมทั้งหน้าทั้งตัว นมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนมยังเล็กๆอยู่ยังไม่ได้ทำนมก็จะแบบว่า แต่ถ้ากระเทยที่ทำนมแล้วแก้ผ้าแล้วก็ทาตัวให้กูดูใจแตกสุดพลังคุณวิทย์ใจแตกไปเลยนะคะคุณวิทย์ก็จะหนีออกจากข้างนอกนะคะตอนนั้น MadamPam บอกว่ามีนมตุ้ยตุยน้อยเดียวนะคะยังไม่ได้ระเบิดบึ้มขนาดนี้ตอนนั้นก็คือนมยาคุมอ่ะพี่เลี้ยงเอาทำอะไรรู้ไหมคะสกอตเทปเอาบีบนมค่ะแล้วก็สกอตเทปพันกูทั้งตัวค่ะให้นมขึ้นมาอยู่อย่างเงี้ยแล้วที่เหลือก็ยัดถุงเท้ายัดอะไรก็ว่าไปนะคะยัดซะแน่นเลยนะคะขอบตาต้องดำนะน้องนะคิ้วก็ต้องดำเช่นเดียวกันแล้วพี่เบิ้มก็เขียนคิ้วแบบเล็กๆไงแล้วเราเป็นคนที่หน้าผากเนี่ยไม่สวยยังไม่มีซิลิโคนตอนนั้นอะ <laughs> หมอโทนี่ยังไม่ได้ทำหน้าผากให้พอเขียนคิ้วเล็กอย่างเงี้ยแล้วมันไม่สวยมันดูแก่ยิ่งคิ้วเล็กก็ยิ่งดูแก่เราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่สวยก็เขียนเองทำเองอะไรอย่างเงี้ยแอบไปเติมอีทอมทำอะไรเมื่อก่อนชื่ออีทอมนะคะชื่อได้ใช้การประกวดก็ชื่อภูริชาติศรีสกุลเมคีเลยค่ะชื่อจริงนามสกุลจริงค่ะเอาให้กรรมการจำได้นะคะว่าเป็นลูกโกเฮงน้องทอมมาไกลจากอำเภอชัยยาขอให้กรรมการและทุกๆท่านเป็นกำลังใจให้น้องทอมด้วยนะคะขอบคุณค่ะ รายงานตัวต้องซ้อมนะจ๊ะว่าไม่ได้นะจ๊ะโป๊ะไม่ได้นะจ๊ะต้องหาคำรายงานตัวปังปังปังปุริเย เลิศปะล่ะหัวคิ้วต้องเป็นสีแดงอ่ะเดี๋ยวใช้ดินสอจาโซ่สีแดงๆเขียนคิ้วไปไม่ต้องหนามากนางงามรุ่นก่อนเนี่ยคิ้วบางคือคนสวยปากเล็กคือคนสวยนะครับอ๋อที่เล่าถึงเรื่องว่าไปสวัสดีกรรมการเนี่ยกรรมการพูดว่าไงรู้ป่ะหน้าสวยอะแต่ผมไม่สวยโอ้แม่ครูทั้งหลายค่ะติค่ะว่าผมไม่สวยเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะอีพี่เบิ้มบอกอีทอมมานี่ไปนั่งอยู่หลังเวทีอีพี่เบิ้มเป็นเจ้าแม่ไปทำไมรู้ป่ะดึงกิ๊บจากหัวนางงามคนนั้นตัวหนึ่งตัวนี้คนหนึ่งคนนั้นตัวหนึ่งตัวนึงพี่อย่าดึงของหนู เด็ดดอกไม้ของเขามาด้วย <laughs> คนละช่อสองช่อ น่ากลัวมากไม่ให้ตบไม่ให้ตบมึงให้ไหมไม่ให้ตบนะตบนะอีเจเบิ้มค่ะโหดมากพี่เลี้ยง MadamPam ค่ะเป็นผู้ใหญ่ที่ดุอ่ะโหดๆหน่อยอ่ะอุ้ยกูน่ากลัวจังเลยอ่ะกลัวโดนทุบพอเวลากูแบบว่าไปยิ้มกับเพื่อนข้างๆสวัสดีสวัสดีจ้าเป็นคนมารยาทดีอีทอมมึงหยุดอยู่นิ่ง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 ไปเลยอย่าเสือกถามทำไมอะคะคู่แข่งก็คือคู่แข่งมึงอย่าสารแนไปยุ่งกับเขาเอาแล้วเริ่มแล้วจ้าเริ่มแล้วจ้า ไปขโมยกิ๊บบนหัวเขาแล้วถามว่าทำไรก้าวผมหลังเวทีตำนานก้าวผมหลังเวทีจับวิกนั่นน่ะม้วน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 แล้วก็ทำมวยต่ำแล้วความคืออะไรไปขโมยกิ๊บของเพื่อนเขาแล้วขอบคุณไหมไม่มีมึงมานี่มึงมาทีละตัวเลยนางงามมีประกวด25คนเด็ดมาคนละตัว2ตัวนางก็กลัวพลูพี่บ้อมไม่ให้มึงจะให้ไม่ให้ <laughs> ตำนานก้าวผมข้างเวที <laughs> และคิ้วสีอะไรต้องสองสีนี้เท่านั้น <laughs> ลิเกเขาใช้กันเอาหลอดนะคะอ่านว่าเอาหลอด <laughs> แต้มหัวคิ้วต้องแดงก้าวผมอะไม่ได้ใช้หวียีอะคือทำมาเสร็จแล้วทำผมเกือบประมาณ2ชั่วโมงอีเจเบิ้มก็แบบว่าม้วนโลม้วนไฟฟ้าโอ้ยสู้ตายนางงามมึงอะตอนไม่แต่งหน้านี่สวยมากเลยพอแต่งเสร็จปุ๊บแก่อีเจเบิ้มวีนค่ะแต่งหน้าเพิ่มเดี๋ยวนั้นค่ะเปลี่ยนสีปากเปลี่ยนสีหน้าเปลี่ยนสีอะไรกรรมการบอกไม่สวยคือทำผมเสร็จปุ๊บหมายเลข1นางสาวภูริชาติศรีสกุลเมคีคุณเดี๋ยวใจนั้นเลยค่ะใส่รองเท้าเกือบไม่ทันค่ะขึ้นคนแรกค่ะวันนั้นจับได้หมายเลข1ด้วยอะไรวะกูจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วหางคิ้วก็ต้องดำเพราะว่าถ้าไม่ดำเนี่ยไม่เห็นกรรมการจะไม่เห็นใช้สีดำปัดไปอีแพมค่ะขึ้นบันได5ชั้น ตกลงมาเกือบคอหักตายนี่ใส่รองเท้าสูงเท่ากับป๋องไลฟ์ฟอร์ดค่ะสูงอย่างนี้จริงๆคือถ้าใครไม่ใส่อย่างเงี้ยคือตกรอบมันจะมีกระเทยชื่อ เป็นกระเทยเด็กสวยมั่นหน้ามั่นโหนกผู้ชายแบบว่ารักอีนี่ก็จะแบบ เชิดไงสวยกว่าสวยกว่าแต่กูพาผัวไปค่ะผัวกูไปเฝ้าอยู่ข้างเวทีอีนี่ก็จะแบบ จนแบบว่ากูเริ่มรำคาญก็เกลียดอีนี่นะปกติเราจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเกลียดใครแต่เราเกลียดอีนี่ใช้คลอดลูกคลอดลูกคลอดลูกระหว่างเขียนห้ามนะคะเดี๋ยวคิ้วเบี้ยว ต้องเหวี่ยงค่ะถ้ากลับไปดูรูปเก่าๆเวทีแรกๆนี่หน้ากูแก่ใช่ไม่มีฟิลเลอร์บนใบหน้าไงก็แบบว่า original ใช้สีน้ำตาลอ่อนปัดไปหัวคิ้วต้องหวานหัวคิ้วนี่แทบจะแดงเลยแหละเป็นสีส้มสมัยก่อนน่ะพี่เลี้ยงบอกจะหวาน เบาหวานขึ้นตาแล้วหนึ่ง <laughs> อันนี้ซื้อมาจากประตูน้ำหลากสีนะแม่นะหลายคนเนี่ยก็จะมีความแต่งตาอย่างนี้คือสวยแต่งหน้าอย่างนี้คือไม่สวยแพมแต่งตางัดเบ้ารอดไหมไม่รอดนะคะเพราะเป็นคนตาหมวยสมัยนั้นไอฮิตต้องตากลมๆเป็นตุ๊กตา นี่ชมพูนมการประกวดขึ้นคนแรกเนี่ยมันเป็นการที่ตื่นเต้นมากนะรอดก็รอดนะไม่รอดก็คือตายเลยนะเธอถ้าเกิดว่าขึ้นไปแล้วแบบว่ากรรมการประทับใจกรรมการพยักหน้าเนี่ยโอ้ยลุ้นแทบตายว่ากูจะเข้ารอบไหมไหว้พระแล้วไหว้พระอีกนะคะจะเล่นมูเตลูเนี่ยนางงามบางคนเอาปลัดขิกค่ะเอาบูชาบนหัวค่ะแต่ถาม MadamPam บูชาไหมไม่ได้บูชานะคะหาไม่ทันค่ะ <laughs> เวลาประกวดเนี่ยกูไม่เคยปล่อยผมเลยกูตั้งโก๊ะเป็นทรงที่รสมากที่สุดนะคะแล้วก็จะมีชุดดาตรีชุดไทยชุดอะไรก็แล้วแต่สีชมพูสีบานเย็นอะไรอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะคะท่านผู้ชมขาสีหมานมงไงสีหมานมงใช้สีน้ำตาลแดงๆนี่อันนี้ทาไปงัดเบ้าให้ชัดๆทาไปเต็มเปลือกตาเลยจ้ะแล้วตอนประกวดเวทีนั้นเนี่ยพี่เลี้ยงกูน่ากลัวสุดจะทุบชาวบ้านก็ตลอดเวลาอีเจเบิ้มเนี่ยตีสนิทกรรมการเก่งไปอยู่หลังกรรมการมึงขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกหน้าเวทีอยู่อย่างนี้ค่ะหลอดไฟอยู่หน้าเวทีมึงต้องขึ้นมาหน้าเวทีนะไม่นั้นเดี๋ยวหน้ามึงมืดไม่ได้มึงต้องขึ้นมาอีกกลัวขึ้นสุดพลังค่ะปีนขึ้นไปค่ะเบอร์1เบอร์2โชคดีที่อีนิวเป็นเบอร์2เตี้ยขาสั้นแต่เสือกหน้าสวย <laughs> อย่านี่ก็แบบว่ายืนอยู่ข้างๆก็เบียดกันอยู่นั่นเบียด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 ใกล้ตกเวทีแล้วพี่เบิร์ดบอกว่าพอมึงเดี๋ยวตกเวทีลงมาคอหักตาย <laughs> พอประกาศรอบ5คนสุดท้ายขึ้นบันไดไปประกวดเสร็จกูยืนอยู่คนเดียวขึ้นคนแรกลงคนสุดท้าย25คนนางงามเดินกันโอ้โห ต้องเยื้อย่างอย่าเดินเร็วกรรมการจะไม่เห็นความสวยใช้สีดำแล้วระเบิดเบ้าขึ้นให้สูงแต่งหน้าตั้งแต่เที่ยง <laughs> ประกวด2 ทุ่มประกวด2 ทุ่มแต่งตัวลงผิวถมตัว วันหนึ่งอะเหนื่อยชิบหายคอแห้งแล้วสมัยนั้นนี่ใส่ต่างหูนี่อันต้องเท่านี้ห้อยลงมาอย่างนี้ค่ะถ้าต่างหูไม่ใหญ่นี่คือไม่เด่น ลงมาหูชาตลอดเลยนะคะหูอื้อด้วย <laughs> ใช้สีดำทาทับไปข้างใต้เอาเบรนขึ้นมาหน่อยความสวยอะน้องนะเราก็ยืนบนรองเท้าเนี่ย10 นิ้วถามว่าจะลงมาเนี่ยถ้าไม่สวยก็เป็นอัมพฤกษ์มีอยู่2อย่างเกือบปิดตำนาน MadamPam ไปเลย ขึ้นคนแรกลงคนสุดท้ายยืนอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงถามว่าทำไม เดินช้ากันที่ผายพี่เลี้ยงบอกห้ามเดินเร็วห้ามเดินเร็วห้าม <laughs> นิยามของวันนี้นะคะคือสวย100 เมตรค่ะใช้ดินสอเขียนขอบตาสีดำซึ่งบางทีเนี่ยเราก็ใช้ดินสอแขกต่อนะคะซัดให้ดำค่ะดำยิ่งกว่าขาหนีบค่ะแล้วนางงามพยายามสวยเนี่ยกูเห็นทุกเวทีนะคะคือมาเอาตลกอย่างเดียวเอาขำเอาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นมาบ่อยก็จะสนิทกันเราก็ชอบตลกไงแต่พี่เลี้ยงบอกมึงต้องสวยมึงห้ามโป๊ะอีทอมมึงหยุดก่อนในการประกวดเนี่ยมันก็จะมีคนที่แบบว่าสวยตัวเต็งคนนี้เนี่ยมึงต้องระวังให้ดีนะมึงต้องตอบคำถามมึงต้องเอาให้สุดนะถ้าไม่สุดเนี่ยมึงจะตกรอบทันทีนะอีทอมมึงจะตุยตรงนี้ไม่ได้นะห้ามแล้วพอเวลาประกวดเสร็จเดินลงมารอบนึงเฮ้ยเจ๊หิวน้ำกูจะไปลมมึงหยุดมึงห้ามกินน้ำก่อนมึงมาฟังกูก่อนมึงอ่ะเดินเร็วไปอ่ะหมุนตัวเนี่ยมึงต้องลากหมุนอย่างนี้แล้วก็โชว์แล้วก็ไหว้แล้วก็ยืนเฉยๆอยู่สักพักนึงมึงไปมึงหยุดเลยมึงหยุดเลยครึ่งชั่วโมงถ้าไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมึงอ้าปากค้าง นั่งลิ้นแห้งคอแห้ง <laughs> ปากหมดแล้วอีผัวก็แบบว่าหงุดหงิดหงุดหงิดนั่งรอนานหงุดหงิดหงุดหงิดคุณวิทย์ก็หงุดหงิดนะคะเห็นอย่างนี้นี่หงุดหงิดเก่งจ้าคราวนี้เราก็มากรีดอายไลเนอร์เราต้องดูด้วยนะพี่เลี้ยงจะขับรถมอไซค์ไปดูค่ะว่ามึงไฟขาวหรือไฟเหลืองวันนี้แต่ไม่เห็นมีไฟเขียวเลย <laughs> จะได้แต่งหน้าให้เหมาะสมนะคะถ้าไฟเหลืองเนี่ยแต่งอะไรก็สวยแต่ถ้าไฟขาวนี่โป๊ะก็คือโป๊ะแล้วขนตาล่างใช้เบอร์นี้ค่ะอันนี้ของร้านโฉม CK76 ที่เขาติดรุ่นรับปริญญาแต่กลัวมาติดขนตาล่างพี่เลี้ยงอัดเข้าไปค่ะเกือบลืมตาไม่ขึ้นค่ะตาจะได้ง่วงๆยิ่งง่วงคือยิ่งสวยอะดูขนตาก็ต้องชี้ๆตอนนั้นนี่สมัยก่อนเนี่ยเราก็จะไปดูตามสำเพ็งตามอะไรอย่างเงี้ยรุ่นนางโชว์ขนตาต้องหวานขนตาต้องเป็นขาแมงสาบขาแมงสาบเป็นยังไงชี้โดชี้เดชี้โดชี้เดเป็นเส้นๆเป็นหวานหวานนะเขาเรียกหวานหวานพอไหมแค่นี้ไม่พอจ้ะต้องใส่อีกชั้นหนึ่งจ้ะนี่ขนตาสามมิติเลยค่ะวันนี้เป่าให้หมาดนะจ๊ะแล้วก็ค่อยใส่แล้วพอประกาศรอบ5คนสุดท้ายเอารอบ10คนเนี่ยกูไม่แคร์เพราะว่าอะไรคะถ้าเข้ารอบ10คนแล้วเนี่ยยังไงกูตอบคำถามกูก็รอดต้องติด1 ใน 5อย่างแน่นอนได้แล้ว1,000ขนตามกับขนเงาะเลยค่ะมึง <laughs> เนี่ยอย่างนี้เลยต้องติดอย่างนี้นะคะเห็นความแตกต่างไหมระเบิดเบ้าอยู่บนเวทีนี่คืออยู่ไกลๆนี่คือสวยมากนะคะตาต้องเป็นตานี่ต้องชัดอย่างนี้ค่ะหวานไหมน้องหวานสุดค่ะจนตอนนี้เนี่ยติดแต่งหน้าเข้มอย่างนี้แล้วอ่ะพอประกาศรอบ5คนสุดท้ายรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นอีเจ๊ที่เขาตกรอบอะไม่ยอมมีอยู่นางหนึ่งสูง160กว่าเนียนนีสวยเหมือนผู้หญิงแต่ไม่ใช่สวยแบบนางงามรอบนั้นนี่คือทะเลาะกันตีกันเกือบสุดถามว่าตีกันเพราะอะไรซึ่งพี่คนนี้เนี่ยถามว่าเป็นกระเทยอายุมากแล้วแหละพี่เขาก็แบบว่าเอานางงามมาจากเกาะสมุยไปเอามาเป็นตัวท็อปของเกาะสมุยเลยอะไรอย่างเงี้ยเนียนนีฝรั่งไม่รู้ไม่โป๊ะเยก็คิดว่าเป็นชะนีจริงอะไรนางก็ผ่าจิ๋มทำนมมาเรียบร้อยหมดแล้วแต่ถามแต่งหน้าสวยไหมวันนั้นแพมบอกเลยว่าแต่งหน้าไม่สวยถ้าพี่เบิ้มแต่งหน้าให้อาจจะสวยกว่านี้คือนางแต่งหน้าแบบ feel แบบว่า เที่ยวกลางคืนอะ feel เที่ยวกลางคืนแล้วใส่ชุดราตรีก็ธรรมดานะคะแต่แหวกนมแหวกจิ๋มสุดพลังค่ะนางไม่เข้ารอบนางก็เลยมาถามกรรมการว่าเพราะอะไรทำไมถึงไม่เข้ารอบก็มายืนเหวี่ยงอยู่หน้าเวทีเหวี่ยงหนักมากจนเหวี่ยงยังไงรู้ไหมคะแก้ผ้าเลยค่ะถกนมลงมาถกข้างล่างให้ดูนี่มีเนี่ยทำไมตกรอบทำไมเนี่ยอีนี่เข้ารอบเนี่ยอีเบอร์หนึ่งเนี่ยกูยอมแต่เนี่ยน้องคนเนี้ยตกรอบได้ไงเส้นใช่ไหมมีเส้นใช่ไหมถูกค่ะเวทีนั้นอาจจะมีเส้นเล็กน้อยถึงปานกลางแต่ถ้ารอบ5คนเนี่ยคือแบบว่าต้องเด็ดจริงละเด็กในพื้นที่จะมีโควต้าเข้านี่คือเรื่องจริงนะว่าบางเวทีอีแพมตกรอบถามว่าตกรอบเพราะอะไรเจอผีเจ้าที่นะคะ หน้าเหมือนจระเข้แต่ติด1 ใน 3อะไรอย่างเงี้ยอีแพมก็ตุยก็ร้องไห้ถามตอนนั้นมีอิทธิฤทธิ์ยังจ้ะไม่มีจ้ะความพราวของเราอ่ะมันไม่ได้มีอยู่เยอะนะเจ้าที่เจ้าถิ่นมันก็แรงจริงๆนะว่าไม่ได้นะคะทุกคนขาต้องยอมใจนะพอเสร็จปุ๊บพอนางเปิดมาแบบกรรมการทุกคน <gasps> คุณวิทย์ก็ <gasps> ตอนนั้นประกวดรอบ5คนสุดท้ายไปยืนหน้าเวทีแล้วเปิดให้กรรมการดูแต่ที่โป๊ะตรงไหนรู้ปะหน้าขาวตัวขาวขาขาวแต่ดำปีเลยถามว่าเพราะอะไรไม่ลงแป้ง <laughs> นมก็ดำคือแบบมันเห็นเป็นรอยตัดไงสีผิวตัดไปถามว่าเพราะอะไรอ๋อพอดีว่าไม่ทาแป้งไม่ถึง <laughs> ถ้าแม่จะไปเปิดอย่างนั้นนะแม่ต้องลงทั้งตัวนะคะอย่าโป๊ะนะคะทุกคนขาเดี๋ยวกรรมการจะบอกว่าอ๋อไม่เข้ารอบเพราะอะไรดำ <laughs> อีแพมตกใจมากขนขึ้นเป็นตอตอเต็มเลยโกนไม่เกลี้ยงนะคะ พอเข้ารอบ5คนสุดท้ายเนี่ยอย่างน้อยๆในอีแพมเนี่ยใจแบบว่ารอดแล้วใช่ปะแต่พอหลังจากนั้นประกวดรางวัลพิเศษค่ะมีขวัญใจช่างภาพแต่งกายงามเขาประกาศค่ะน้องทอมค่ะภูริชาติศรีสกุลเมคีได้แล้วค่ะ1รางวัลค่ะแต่งกายงามกับโอ้ยเดินไปร้านโฟโต้อะไรไม่รู้แถวนั้นอ่ะเขาให้เพราะว่าอะไรคะอ๋อถาม MadamPam เนี่ยได้สายสะพายอะไรสายสะพายโจ๊กพี่จอยส่งเข้าประกวด <laughs> เฮ้ยเอาตรงๆนะพี่จอยเขาเป็นเมียนายตำรวจเราสายสะพายเด่นอยู่ สายแข็งเขาเรียกสายแข็งสายสะพายไทยแลนด์ก็สายสะพายไทยแลนด์เถอะโจ๊กพี่จอยช่วยไว้ <laughs> ได้แล้วค่ะ1รางวัลค่ะพอหลังจากนั้นปุ๊บกูก็ใจชื้นแล้วได้แล้วกูไม่กลับบ้านตัวเปล่าอย่างน้อยๆกูต้องได้สัก1รางวัลเพราะมันจะเป็นตำนานให้เล่าขานกันต่อไปลุ้นชิบหายท่องกรไว้บทหนึ่งค่ะเขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขาจงเลือกเอาส่วนที่ดีที่มีอยู่เป็นประโยชน์โลกบ้างท่องกรพระพุทธทาสไว้เพราะอะไรเราเป็นเด็กสุราษฎร์เราเป็นเด็กชัยยาเขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขาต้องทำเสียงด้วยนะจับไมค์ต้องอย่างนี้เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขาจงเลือกเอาส่วนที่ดีที่มีอยู่เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดูส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลยขอบคุณค่ะ แล้วค่อยตอบคำถามนะไปสวยๆถามว่าได้เพราะอะไรจะมีนางงามที่แบบว่าเดินสายตัวแม่ๆอยู่สมัยนั้นเนี่ยมีแพมมีเอ็กมีฮันลิสอีโคกมีอีครีมอีครีมเนี่ยตอนแรกมันชื่อคิงแต่มันใช้ในชื่อการประกวดว่าชื่อครีมอะไรอย่างนี้นางก็จะแบบว่าประกวดก็คือเดินสายแถวๆนั้นอะแถวนครอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสวยมากก็แข่งกันเราก็แข่งที่1ที่2กับนางไงเราก็แบบว่าสู้ตายแต่ว่าแพมกับอีโดนัทเนี่ยก็จะแข่งกันที่1ที่2ตลอดนะที่1ที่2ที่3 EX 1ใน5คือแบบว่าจะวนกันอยู่แถวเนี้ยนางงามหน้าซ้ำกันหมดเลยนะคะซึ่งเวทีนั้นเนี่ยตบกันกับตายพี่เลี้ยงคนนั้นไปด่าหน้าเวทีพี่เลี้ยงกูค่ะเขาเอาเก้าอี้ตบกันอยู่ ยกเก้าอี้ฟาดปัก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 ตีกันทะเลาะค่ะแต่ไม่ได้ทะเลาะกับคนที่ตกรอบนะทะเลาะกับพี่เลี้ยงกันอีกคนหนึ่งค่ะ ห้ามมวยไม่ถูกเลยค่ะสรุปนี่กูประกวดนางงามหรือประกวดมวยวัด <laughs> สรุปประกวดค่ะ MadamPam เนี่ยจับมืออยู่2คนสุดท้ายได้เพราะอะไรโจ๊กพี่จอยส่งเข้าประกวด เมียเจ้าที่ส่งเข้าประกวดก็เลยได้ด้วยความสูงเรื่องความสวยเนี่ยเรามาที่1ค่ะแล้วก็ความฉลาดประดับกันมาอีนั่นน่ะหน้าสวยมากแต่ตัวเตี้ยแต่เราสวยเราสูงกว่าเลยรอดนะคะขอบอกไว้เลยสีบังคับของการเป็นนางงามเดินสายคือขอบปากต้องสีแดงปากต้องเป็นสีชมพูบานเย็นเท่านั้นขอก่อน แทบกราบเวทีแหละเฮ้ยแต่วันนั้นนี่คือแบบว่าใจหายวาบจริงๆนะสมัยนั้นยังไม่มีรถยังไม่มีอะไรเลยกูจะพาพี่เลี้ยงนางงามไปโรงพยาบาลยังไง <laughs> เรียกปอเต็กตึงเหรอพี่เลี้ยงกูเนี่ยตีกับเขาเก่ง เราสนิทกับเพื่อนคนหนึ่งมากอยู่ที่นาสารชื่ออีลูกหมีตอนนี้ไม่รู้หายไปไหนละไม่เจอกันนานนะคิดถึงถ้าลูกหมีกับพี่เบิ้มฟังคลิปนี้อยู่นะคะกรุณาทักมาด้วยนะคะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวโทรหาพี่เบิ้มอ้ายถั่วเหลืองโชว์หน่อยอยู่ๆถั่วเหลืองก็โผล่มานะคะตอนนี้ถั่วเหลืองป่วยเป็นหวัดครับตามฟุตฟิตฟุตฟิตทั้งวันเลยอีลูกหมีก็จะเป็นเจ้าที่จะไปสืบนู่นสืบนี่เก่งขี้เสือกแล้วใช้สีชมพูบานเย็นเท่านั้นทาไอถ้าไม่ปากสีบานเย็นเนี่ยมันมืดมันไม่สว่างธิดาเงาะโรงแรม <laughs> ตอนนั้นกูมองว่าสวยได้ไงวะ <laughs> นางงามเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยต้องไปแต่งร้านไหนรู้ไหมโดมอนเท่านั้นตลาดเกษตรดังมากแล้วกูล่ะแต่งเองทำเองค่ะแล้วถ้าใครได้ที่หนึ่งนะร้านเสริมสวยนั่นจะดังไปเลย ไม่จมไม่หายไม่ตายแต่หายไปเลย <laughs> ศูนย์ไปกับสึนามิปากต้องลอยถ้าไม่ลอยคือไม่สวย <laughs> ยิ้มฟันเหลืองนะ <laughs> อยู่บนเวทีคือสวยมากพอถ่ายรูปมาโดนเฟดปุ๊บ ทุกอย่างสวยหมดพอยิ้มปุ๊บฟันเหลือง <laughs> แล้วนางงามมืออาชีพจ้ะทุกคนต้องฟันขาวถามว่าฟันขาวเพราะอะไรแปะฟันที่ปู่เจ้าเท่านั้น คือมันสวยจริงๆนะคะมันไม่ใช่วีเนียร์แต่แบบว่าเป็นวัสดุอุดอะแล้วก็มาแปะทับบนฟันอีกทีนึงแล้วก็กอหน้าฟันทิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็พอนานๆไปเนี่ยก็มันเหม็นอะอีแจ๊สตัวหนึ่งชวนกันไปทำอยู่ตอนนั้นอันนี้คือโฆษณาคลินิกให้ฟรีนะคะ <laughs> สีอื่นคือตกรอบ <laughs> แต่เอาตรงๆนะกว่าจะฝ่าฟันอุปสรรคแล้วได้ที่หนึ่งมาเนี่ยมันโคตรภูมิใจเลยนะแต่ถามตังได้ไหม เฉยๆเฉยๆมากแม่ <laughs> และเมื่อมาถึงแก้มก็ต้องถาดนี้เท่านั้น <laughs> จำได้แม่เบิ้มใช้ถาดนี้จ้ะสีชมพูไฟไหม้สว่างสว่างนิดนึงสีส้มไม่เกิดค่ะจะเอามาธรรมชาติเอาที่ไหนมาธรรมชาติห้ามธรรมชาติเวลาคุณจะไปเปิดโชว์เนี่ยมึงต้องทาด้วยอย่าให้ดำ <laughs> นี่จ้า ไฮไลท์สีขาวซื้อที่อนุสาวรีย์นี่หน้าขาวปากชมพูฟันเหลืองตาดำนะ <laughs> ก้าวผมกันนะหน้าผากใหญ่ขนาดนี้มีสิทธิ์ตกรอบได้ <laughs> เราเป็นคนที่ไม่มั่นใจเรื่องหน้าผากพี่เบิ้มเขาก็เลยแบบว่าเอาอายแชโดว์มาทาหัวหนังหัวให้หนังหัวเป็นสีดำเราจะได้มั่นใจไม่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 หนูไม่เปิดหน้าผากพี่หนูไม่เปิดหน้าผากเดี๋ยวโป๊ะนางก็ไม่ยอมนะจ๊ะนางก็ไปหามาให้กูจนได้นะคะขนาดก้าวผมหลังเวทีไปขโมยดอกไม้เขาอะไรอย่างนี้เราได้ความรู้สึกดีๆแล้วเราก็ภูมิใจว่าเราได้ตำแหน่งมานะด้วยความยุติธรรมนะคะด้วยสมองด้วยสองมือและสองตีนที่ยังไม่ตกรอบนะคะแล้วก็ยังไม่เป็นอัมพฤกษ์นะคะคุณวิทย์คะฉันสวยไหม นะ
เรื่องนี้พี่เหมานะ
แม่พี่คะนางงามนะคะไม่ได้ขายมะม่วง <laughs> นี่เลยค่ะ hair shadow MadamPam นะคะ1ชิ้น300 บาทเท่านั้นค่ะทาปุ๊บเห็นผลปั๊บนะจ๊ะ เอาละค่ะและก่อนล้างหน้านะคะจงทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สำเร็จถ่ายรูปไว้เยอะๆค่ะเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะกลับเป็นผีเหมือนเดิมนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่า MadamPam มีเรื่องอะไรมาเล่าจะแต่งหน้ากันโทนไหนแบบไหนนะคะสำหรับการแต่งหน้านางงามเนี่ยก็คงว่าหวังจะได้ประโยชน์บ้างแหละร้านเสริมสวยเนี่ยก็ต้องไปแต่งกันสำหรับใครนะคะที่ติดโควิดมีแฟนคลับบอกว่า MadamPam คะทำคลิปให้หนูดูก่อนนะคะเพราะหนูอยากดูก่อนตายเอาเป็นว่าไม่ตายนะคะถึงคุณติดโควิดเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะคุณต้องหายและเราจะสู้โควิดกันไปด้วยกันนะคะสู้ๆค่ะ MadamPam เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะธิดาเงาะโรงแรม <laughs> มาละหนึ่งนะ